สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องความแตกต่างระหว่างหญ้าแพงโกล่า และหญ้าเนเปียนะคะ หรือหญ้าอื่นๆนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือจะเป็นหญ้าขนนะคะ แถวชัยภูมิแถวบ้านเราเรียกว่าหญ้าขนนะคะ มันจะขึ้นทั่วไปนะคะ มาดูลักษณะของหญ้าขน ประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นขนขึ้นตามตัว ขึ้นตามตัวเขาเลย ถ้าลำแก่มันก็นี่ค่ะ มันจะแก่มากมันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่มันจะแข็งนะคะ แต่ว่าวัวควายสัตว์เลี้ยงชอบนะคะ อันนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างหญ้าที่เราปลูกนะคะ ระหว่างเนเปียกับหญ้าแพงโกล่าหรือหญ้าอะไรต่างๆ หรือหญ้าธรรมชาติพวกหญ้าขนพวกนี้นะคะ ข้อดีของหญ้าพวกนี้นะคะหญ้าที่เลื้อยตามดินหญ้าเนี่ยเราสามารถตัดแล้วไปให้วัวให้สัตว์เลี้ยงของเรากินได้เลยนะคะ ไม่เหมือนกับเนเปียนะคะ เนเปียนี่เราต้องเอาไปสับก่อนนะคะ เราถึงจะได้ ประโยชน์เยอะนะคะ แต่ถามว่าไปให้กินได้ไหมนะคะ สามารถให้วัวของเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรากินได้ แต่เราก็จะเสียดายลำนะคะ มันไม่สามารถกินลำได้ กินลำต้นของเขาค่ะมันจะแข็งมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปสับนะคะ ไปสับหรือว่าไปบดนะคะ ให้แพะแกะให้สัตว์เลี้ยงของเราให้วัวให้ควายนะคะ แต่ถ้าไอ้พวกนี้นะคะ หรือว่าตรงที่เป็นกกที่มองเห็นนั้นก็จะเป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะคะ แล้วก็พวกหญ้าธรรมชาตินะคะ พวกนี้เราสามารถ ตัดเสร็จเราเอาไปให้วัวให้สัตว์เลี้ยงของเรากินได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปผ่านการบดการสับนะคะนี่ค่ะ ข้อเสียของเนเปียมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่ามันก็จะเป็นการยืดเวลาเป็นการเสียเวลาของเรา หรือว่าต้องใช้แรงงานของเราเพิ่มอีกเยอะนะคะ แต่ในปริมาณกับตรงกลับกันนะคะ เนเปียจะมี ได้ปริมาณเยอะนะคะ สมมุติในพื้นที่เรามีที่ปลูก1ไร่นะคะ กับเราลงเนเปียทั้งหมดเลยนะคะ1ไร่กับเราลงพวกแพงโกล่า1ไร่นะคะ พวกนี้มันจะได้เยอะนะคะ เราก็สามารถสับ แล้วก็อัดใส่ถุงนะคะ โดยที่เอาลมออกนะคะสุญญากาศไว้ ก็จะเก็บได้ประมาณ3เดือนนะคะ ถ้าถุงไม่รั่วไม่อะไรนะคะ แล้วก็เก็บไว้ให้น้องๆสัตว์เลี้ยงของเรากินได้ยาวๆกันไปนะคะ แต่พวกแพงโกล่านะคะ แพงโกล่าเราก็สามารถตากแดดให้ ถ้าเรามีเยอะๆนะคะ ตากแดดให้สัตว์เลี้ยงของเรากินได้นะคะ ก็จะไปอัดก้อนหรือไม่อัดเราก็กองไว้นะคะ3แดดแล้วก็เก็บไว้ให้แพะแกะให้สัตว์เลี้ยงของเรากินได้นะคะ และอีกอย่างนะคะ เนเปียมันคือมันได้ข้อดีของมันนะคะ พื้นที่น้อยแต่เราสามารถได้ปริมาณ หญ้าเยอะนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละต้นมัน สูงใหญ่เราปล่อยไว้นานๆมันก็จะได้ปริมาณเยอะนะคะ แต่มันก็จะแข็งหน่อย อันที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็จะเป็นหญ้ากินนีสีม่วงนะคะ กำลังเป็น เหมือนรวงข้าวอะค่ะกำลังถอกจะเป็นฝักนะคะ เป็นเมล็ดต่อไป เราสามารถตัดไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้เลยนะคะไอ้พวกนี้ แต่ปริมาณมันจะไม่ได้เยอะเหมือน เห็นไหมคะเนเปียมันจะได้ปริมาณเยอะนะคะ แล้วมันก็จะแข็งนะคะสำหรับแพะแกะจะกินไม่ค่อยได้นะคะ ตรงที่ลำต้นเราก็จะทิ้งไป แต่วัวมันสามารถจะถ้าไปสับไปบดนะคะวัวมันจะกินได้นะคะ พวกควายอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็กินได้หมดเลยนะคะ อันนี้เรามาดูหญ้าธรรมชาติของเราก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นหญ้าหวายนะคะพวกหญ้าหวาย แล้วก็หญ้าหวายอีกตัวหนึ่งก็คือแถวเราจะเรียกหญ้าหวายแดง แต่ภาษาทางการเขาจะเรียกซิกแนวเลื้อยนะคะ นี่เรามาดูแพงโกล่าของเรานะคะ มันอาจจะไม่สวยมากนะคะแพงโกล่าตอนนี้มันจะแล้งนะคะ ไม่มีน้ำแต่ก็ปริมาณเยอะนะคะวัวควายแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ แพะแกะจะกินค่อนข้างจะง่ายนะคะ นี่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกปลูกแบบไหนดีนะคะ หรือเราจะปลูกทั้งสองอย่างนะคะ โดยข้างล่างเป็นแพงโกล่านะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ด้านบนก็เป็นเนเปียอันนี้เราก็จะได้เยอะเลยนะคะ ปริมาณในพื้นที่น้อยๆแต่สามารถได้ผลผลิตเยอะนะคะค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ ท่านใดที่เลี้ยงสัตว์นะคะ พิจารณานะคะในการปลูก แต่ก็อยากแนะนำให้ปลูกหญ้าที่หลากหลายไปนะคะแพะแกะสัตว์เลี้ยงของเราจะได้กินเยอะๆนะคะ มีประโยชน์มีคุณค่านะคะ ไว้คลิปหน้ามีสาระดีๆจะมาคุยให้ฟังต่อนะคะโอ้ยตอนนี้กำลังเหนื่อยนะคะ สวัสดีค่ะ